วันนี้เราจะมาแกงกะทิ ไก่ใส่ขนุนอ่อนนะคะ ดิบมีดังนี้ค่ะ มีเนื้อไก่ค่ะ ขนุนอ่อนค่ะ พริกแกงเผ็ดใต้ค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ แล้วก็กะทิค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เราเอากะทิลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ นำพริกแกงลงไปผัดค่ะ กับกะปิค่ะ ผัดพริกแกงกับกะทิให้หอมก่อนนะคะ พอพริกแกงเราหอมแล้วก็เราก็ใส่ ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดค่ะ พอให้แบบไก่มันนั่นหน่อยนะคะ กะทิเราจะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ รอบ ส่วนที่สองเราก็ใส่ แล้วเราก็เหลือไว้ส่วนหนึ่งไว้ใส่รอบหลังอีกรอบนึงค่ะ อ่ารอบนี้เราก็เพิ่มน้ำลงไปหน่อยนะคะ ทำให้เรา แล้วเราก็ตามด้วยขนุนอ่อนลงไปเลยนะคะ ขอใช้ใช้มือนะคะ เรามาปรุงรสกันเลยค่ะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เราก็รอให้ขนุนเรานิ่มนะคะ ตอนนี้ขนุนเราเปื่อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ กะทิที่เหลือลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วย ใบมะกรูดฉีกค่ะ บีบๆหน่อยนะคะ ตัดละ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามคลิป กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ